นี่ปีศาจทะมึนอยู่ท่ามกลางสายหมอกนะคะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะพาไปดูน้องแมวกันค่ะ แบกอะไรนักหนา วางบ้างก็ได้ ถ้ามันหนักก็วางลงนะจ๊ะ แล้วก็มาเจอความกรุกกริกกรุกกริกทาสแมวทั้งหลาย กับผมอยู่ตรงนี้ กับผมอยู่ตรงนี้ เมียวเมียว น่ารักเป็นที่สุด แง่ในอริยบทต่างๆแง่แง่แง่แมวกินไอติม ว้าว สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปพาไปที่สถานีรถไฟเมื่อกี้เห็นมีสถานีรถไฟด้วย เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกันนะ นี่ค่ะ เจ้าแบกหิน สงสารจัง